channel ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ ASMR นี่ทุกคนจะเห็นถาดใหม่ของเรา่ะใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเราอีกมีหน้าเราประมาณ 1, 2, 3คุณจะทำ ASMR ก็ใหญ่กว่านี้อีกเขาอะทำกันแค่นี้แค่นี้แค่นี้แต่ว่าเราจะมาทำใหญ่มากอี่ก็คือพริกกรอบนั่นเองค่ะ ทุกคนไม่รู้หรอกว่าพิกอบของเราเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขนาดไหนเฮ้ยโอ้ทุกคนเห็นไหมมันใหญ่มาก <c oughs> เราก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้มันไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะทุกคนอันนี้มันคือ <c oughs> พิกอบห้ากิโลห้ากิโลนี่ไม่ใช่หน่อยๆนยนะทุกคนมันแบบกินได้าทั้งหมู่บ้านเลยกล็อ,อาจจะสั่นนิดหน่อยนะคะทุกคน <c oughs> หอมอ่ะมันหอมอากเข้าสู่ช่วง ASMR โอ้กิงแก่งคุมโอ้กินแรงมากเราจะเทแบบอลังการโอ้ทุกคนกล้องสั่นเนี่้โอ้โอ m มก o d โอ้ทุกคนฟ้าฝนปิตใจมากโอเคยมันจะล้นม่ฉันไม่สามารถเทได้ต่อไป อุปกรณ์เสริมของเราก็คือจิ้งช้อนนั่นเองมันเยอะมากเขาบอกว่าพีกรกบเนี่ยจะไม่เพลเท่าพีจริงๆเพราะว่าเขาจะเอาเม็ดพีก,กับแกนข้างในที่มันเป็นสีขาวๆออกแล้วอะตอนนี้ทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเราแบบกระจิตลิ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เราพูดแข่งกระฝนอยู่ตอนเราทำ ASMR ก็ไม่รู้จะได้ยินเสียงเคี้ยวของเรารอยื่จะได้ยินเสียงฝนถึงเวลาเข้าสู่ช่วง ASMR อย่างเป็นทางการ ปกินในห้องน้ำนนะโอ,โอคนนี้ไปกินในโอน่งเองนี่เลยหมอได้ยินเราไหมฝนตกหนักมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดเมื่อไร่ถ้าเราทำ A S M A เนี่ยไม่ได้ยินแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะไปหาที่ถ่ายทําใหม่กันทุกคนต้องตามมาดูนะคะว่าเราจะไปกินที่ไหนเรอเรานะคะย้ายที่มาอยู่ในบ้านแล้วถึงอยู่ในบ้านก็อาจจะได้ยินเสียงฝนอยู่เหมือนกัน<ฟ>ถึงเวลากินแี้วส้ยเราอยู่ใน A S เราจะมาชิมรสชาติของครั้งแรกกันอร่อยกว่าที่คิด พุ่มขึนก็พีก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะทุกคนพี่เนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยทุกคน กินเยอะๆก็ไม่เรี่ยนนะทุกคนทุกคนได้ยินจริงแล้วนะถ้ากินกับข้าวสวยรร้อนนะทุกคนนะคุณแบบ กินเยอะๆก็จะพ้นไฟได้เหมือนกันทุกคนฮึดีไหม

フフフフ。 กินไม่ไหวแลวทุกคนมันเผ็ดมากเรากินไปแค่นี้เดียวมากเทเยอะมากแล้ก็นึกว่าเราจะกินได้เยอะกว่าน,นี้ทุกคนเรากินไปแค่นี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค,าาคา์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดสมัครใครก็กดสมัครใครด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย